สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมตอนนี้ทาง Xiaomi ได้เปิดตัว Redmi Note 13 Series เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยประเทศไทยนะฮะได้นำเข้ามาถึง 3 รุ่นด้วยกันนะครับก็จะมีรุ่น Redmi Note 13 Pro Plus Redmi Note 13 แบบ 5G แล้วก็ Redmi Note 13 แบบ 4G นะฮะส่วนถ้าใครนะผมกำลังเล็งรุ่น Redmi Note 13 Pro อยู่ตรงนี้ประเทศไทยไม่ได้นำเข้ามานะครับผมเพราะว่าสเปคของเขานะฮะรู้สึกว่าจะเทียบเคียงได้กับ Poco X6 นะครับผมซึ่งสเปคระหว่าง Redmi Note 13 Pro กับ Poco X6 มีสเปคที่ไม่ต่างกันมากเลยนะครับผมจะแตกต่างกันก็ในส่วนของกล้องนั่นเองนะครับผมซึ่ง Redmi Note 13 Pro นะฮะจะให้กล้องมาสูงกว่า Poco X6 นะฮะโดยรวมงานเปิดตัว Redmi Note 13 Series นะฮะเท่าที่ผมจับจุดสังเกตได้นะฮะเขาจะชูในเรื่องของกล้องเป็นหลักเลยนะครับผมเพราะว่ารุ่นนี้เขาน่าจะทำมาตอบโจทย์ในเรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเป็นสัดส่วนใหญ่ใครที่ชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะฮะก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจพอสมควรนะครับเดี๋ยวเรามาดูความน่าสนใจของแต่ละรุ่นกันนะครับว่าแต่ละรุ่นมีความน่าสนใจอะไรกันบ้างแล้วก็มีสเปคอะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมขอเริ่มที่รุ่น Redmi Note 13 Pro Plus ก่อนนะครับในรุ่นนี้นะฮะมีการอัปเกรดของหน้าจอขึ้นมานะฮะจากเดิมนะฮะจะใช้หน้าจอเป็นหน้าจอแบนนะครับผมรุ่นนี้นะฮะจะเปลี่ยนเป็นหน้าจอแบบโค้งแล้วนะครับผมในส่วนของหน้าจอโค้งนะครับผมก็จะมีปัญหาตามมาในส่วนของการติดฟิล์มนั่นเองนะฮะซึ่งการหาฟิล์มที่เป็นกระจกมาติดนะฮะก็อาจจะต้องใช้กาว UV เข้ามาช่วยนะฮะในตรงนี้อาจจะต้องเลือกร้านที่ติดดีๆหน่อยนะครับผมไม่งั้นนะฮะอาจจะมีอาการกาวไหลเข้าเครื่องอะไรประมาณนี้ได้นะฮะและจะมีปัญหาในเรื่องของประกันตามมาทีหลังนะครับผมอันนี้เป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่ซื้อรุ่นนี้ไปนะครับถ้าผมแนะนำนะฮะในเรื่องของการติดฟิล์มนะฮะผมจะแนะนำเป็นฟิล์ม hydrogel นะฮะเพราะว่าจะ save ในเรื่องของการประกันด้วยนะครับผมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าร้านเขาติดออกมานะฮะจะกาวจะไหลเข้าเครื่องอะไรหรือเปล่านั่นเองนะฮะส่วนข้อดีของหน้าจอโค้งนะฮะจะทำให้เครื่องรู้สึกดูบางขึ้นนะครับผมแล้วก็ดูได้เต็มตามากขึ้นนั่นเองก็ได้อย่างเสียอย่างนะสำหรับหน้าจอโค้งนะฮะต่อมาในส่วนของสเปคนะฮะก็มีการอัปเกรดในเรื่องของ CPU เข้ามานะครับผมในส่วนของ CPU ของรุ่น Redmi Note 13 Pro Plus นะผมก็จะเป็น Dimensity 7200 Ultra ตัวนี้มากับสถาปัตยกรรม 4 นาโนเมตร Octa Core 2.8 GHz GPU ให้มาเป็น Mali G610 นะครับโดย CPU ตัวนี้นะฮะก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีนะฮะถือว่าเป็นชิปประมวลผลระดับกลางที่สามารถใช้งานได้โอเคเลยนะครับผมในส่วนของหน้าจอนะครับผมให้หน้าจอมาเป็นแบบ AMOLED 6.67 นิ้วนะครับผมจากเดิมนะฮะเขาจะใช้เป็นหน้าจอแบบ Full HD Plus นะครับผมรุ่นนี้อัปเกรดมาเป็น 1.5K แล้วนะครับผมความละเอียดของหน้าจอก็จะดีขึ้นจากเดิมนะฮะอัตรา refresh rate นะฮะอยู่ที่ 120 Hz นะฮะและความสว่างสูงสุดของหน้าจออยู่ที่ 1,800 นิตซึ่งหน้าจอตัวนี้นะฮะสามารถนำไปใช้ในเรื่องของการสู้แสงแดดได้ค่อนข้างดีนะฮะแต่จะสู้ได้ดีมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ต้องลอง test กับแดดประเทศไทยดูก่อนนะครับเพราะว่าแดดประเทศไทยมีความสว่างค่อนข้างที่จะสูงมากเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็รุ่นนี้นะฮะรองรับ HDR10 Plus นะครับผมเอาไปเสพคอนเทนต์ดูหนังฟังเพลงนะฮะเสพ entertainment ต่างๆนะถือว่าทำงานได้ค่อนข้างที่จะดีนะฮะในส่วนของกล้องหลังนะฮะก็ให้มาด้วยกันถึง 3 ตัวนะฮะก็จะมีเลนส์หลักที่ 200 ล้านพิกเซล f 1.65 นะฮะมี OIS กันสั่นอยู่ในตัวด้วยนะครับผมแล้วก็เลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล f 2.2 นะฮะส่วนเลนส์สุดท้ายเป็นเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซล f 2.4 นะครับผมตัวนี้นะครับผมสามารถบันทึกวิดีโอได้สูงถึง 4K 30 frame rate เลยนะฮะแล้วก็ยังมี EIS นะฮะเข้ามาช่วยในเรื่องของการกันสั่นด้วยนะครับผมในส่วนของกล้องหน้านะให้มาที่ 16 ล้านพิกเซล f 2.4 นะฮะการบันทึกวิดีโอของกล้องหน้านะฮะสูงสุดที่ 1080p 60 frame rate นั่นเองนะฮะความละเอียดในเรื่องของการบันทึกวิดีโอกล้องหน้านะครับผมอาจจะดูน้อยไปหน่อยนะครับผมถ้าได้มาสักแบบ 4K 30 frame rate นะฮะก็คงจะดีนะฮะในรุ่นนี้นะครับก็จะได้ใช้ได้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังด้วยนะครับผมแต่โดยรวมของกล้องหลังแล้วก็กล้องหน้านะการใช้งานในเรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะแต่ถ้าเรามองสเปคกล้องย้อนกลับไป Redmi Note 12 Pro Plus นะฮะรู้สึกว่าสเปคของกล้องหลังนะฮะจะค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะครับผมถ้าเราเปิดสเปคดูเทียบกันนะฮะขนาดเซ็นเซอร์อะไรแบบนี้นะฮะรู้สึกว่าจะเท่าๆกันเลยนะครับผมแต่รุ่น Redmi Note 13 Pro Plus นะฮะเขาอาจจะอัปเกรดในเรื่องของซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยในเรื่องของกล้องให้มากขึ้นนะครับในตรงนี้อาจจะต้องลอง test กันดูนะฮะว่าจะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของรูแจ็คหูฟัง 3.5 นะฮะในรุ่น Redmi Note 13 Pro Plus นะฮะไม่ได้มีมาให้นะครับผมถ้าใครกำลังจะมองหาว่าจะได้เสียบแจ็คหูฟัง 3.5 อยู่รุ่นนี้เสียบไม่ได้นะฮะในส่วนของลำโพงนะฮะตัวนี้ให้มาเป็นแบบลำโพงคู่สเตอริโอนะฮะในส่วนของแบตเตอรี่นะครับผมให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ 120 วัตต์นะฮะถือว่ารุ่นนี้นะให้การชาร์จมาแบบค่อนข้างที่จะเร็วนะฮะถ้ามองใน rate ราคาประมาณนี้นะฮะหาตัวจับได้ยากเลยในเรื่องของการชาร์จนั่นเองนะฮะแล้วก็ Wi-Fi นะฮะให้มาเป็นแบบ Wi-Fi 6 นะครับผมชนิดของแรมนะครับผมให้มาเป็นแบบ LPDDR5 นะฮะในส่วนของ ROM นะครับผมให้มาเป็นแบบ UFS 3.1 นั่นเองนะฮะถือว่าชนิดของแรมแล้วก็ ROM นะฮะอาจจะไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่นะฮะแต่ยังถือว่าใช้งานได้ดีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับตัวนี้มาพร้อมกับ Android 13 นะฮะครอบทับด้วย MIUI 14 นั่นเองนะฮะอาจจะยังไม่ใช่ Hyper OS นะครับผมอันนี้ก็ต้องรออัปเดตอีกทีหนึ่งนะฮะในส่วนของสีก็มีให้เลือกด้วยกันถึง 3 สีนั่นเองนะครับผมใครชอบสีไหนก็สามารถเลือกสีนั้นได้นะฮะแล้วก็ในส่วนของราคานะฮะเปิดมาด้วยกันถึง 2 รุ่นนะฮะก็มีรุ่นแรม8 ROM 256 ราคาอยู่ที่ 13,990 บาทนะฮะแล้วก็รุ่นแรม12 ROM 512 นะฮะราคาอยู่ที่ 15,990 บาทนะครับผมรู้สึกว่านะฮะถ้าใครซื้อช่วง pre-order ของเขานะฮะช่วงประมาณวันที่ 16 ขึ้นไปนะฮะจนถึงประมาณวันที่ 26 เพื่อนๆสามารถซื้อเครื่องความจุ 12/512 นะฮะในราคา 13,990 บาทได้นะครับอันนี้อาจจะต้องไปเช็คโปรโมชั่นกับทางเว็บไซต์ของเขาดูนะครับหรือสอบถามไปทางร้านดูอีกทีหนึ่งฮะว่าโปรโมชั่นเขาเป็นยังไงบ้างนะครับผมแต่โดยรวมนะฮะเท่าที่ผมดูงานเปิดตัวเข้ามานะฮะเขาก็จะบอกอยู่ประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นสเปคโดยรวมนะฮะของ Redmi Note 13 Pro Plus นะครับผมถ้าใครชอบในเรื่องของกล้องนะฮะก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเหมาะเพราะว่าความละเอียดของกล้องเขาให้มาสูงถึง 200 ล้านพิกเซลนะจะนำรูปภาพนะครับผมมา crop หรือว่าจะนำรูปภาพมาใช้งานต่อในเรื่องของการขยายนะฮะก็สามารถที่จะใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีในเรื่องของความละเอียดนั่นเองนะครับผมต่อมาในส่วนของ Redmi Note 13 ธรรมดานะฮะตัวนี้จะมีด้วยกันถึง 2 รุ่นนะครับผมก็จะมีรุ่น 5G แล้วก็รุ่น 4G นะฮะเดี๋ยวผมขอพูดเทียบเคียงกันไปเลยนะฮะเพราะว่าสเปคบางส่วนนะครับผมค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะฮะจะมีแตกต่างกันในส่วนของ CPU แล้วก็ในส่วนของค่า F ของกล้องนะครับผมแล้วก็ในส่วนของลำโพงนั่นเองนะฮะในส่วน Redmi Note 13 5G นะฮะให้ชิปประมวลผลมาเป็น Dimensity 6080 Octa Core 2.4 GHz นะฮะ GPU ให้มาเป็น Mali G57 ในส่วนของ Redmi Note 13 รุ่น 4G นะฮะชิปประมวลผลที่เขาให้มานะฮะเป็น Snapdragon 685 Octa Core 2.8 GHz GPU ให้มาเป็น Adreno 610 นะฮะอันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่าง CPU ทั้ง 2 ตัวนะครับผมต่อมาในส่วนของหน้าจอนะฮะหน้าจอให้มาค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะฮะโดยสเปคของหน้าจอนะครับผมใช้มาเป็นแบบ AMOLED 6.67 นิ้วนะฮะหน้าจอเป็นแบบ Full HD Plus นะฮะ refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ความแตกต่างระหว่างรุ่น 5G กับรุ่น 4G นะฮะจะอยู่ที่ความสว่างสูงสุดของหน้าจอนะฮะในรุ่น 5G นะฮะจะให้ความสว่างสูงสุดของหน้าจอมาอยู่ที่ 1,000 nit ส่วนรุ่น 4G นะฮะจะให้ความสว่างสูงสุดของหน้าจอมาอยู่ที่ 1,800 nit ถ้าใครชอบหน้าจอแบบสว่างๆหน่อยนะฮะตรงนี้อาจจะต้องเลือกรุ่น 4G แล้วนะครับผมเพราะว่าเป็นความแตกต่างของความสว่างสูงสุดของหน้าจอนะฮะแต่สเปคจอส่วนอื่นฮะเทียบเคียงกันได้เลยนะครับผมต่อมาในส่วนของกล้องนะฮะแทบจะเหมือนกันในส่วนของความละเอียดของกล้องนะครับผมแต่จะแตกต่างตรงที่ค่า f นิดเดียวนะฮะในส่วนของกล้องหลักนะครับให้มาที่ 108 ล้านพิกเซลในรุ่น 5G นะครับจะให้ค่า f มาที่ 1.7 ตัวรุ่น 4G นะครับผมจะให้ค่า f มาที่ 1.75 นะครับผมในส่วนของสเปคนะฮะเท่าที่ผมดูงานเปิดตัวนะฮะเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องของ OIS กันสั่นมานะฮะในส่วนของรุ่น 5G แล้วก็รุ่น 4G นะครับผมหรือว่าผมฟังตกไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ผมไป recheck ในส่วนของสเปคในหน้าเว็บไซต์นะฮะก็ไม่ได้มีระบุว่ามี OIS กันสั่นอยู่ในเลนส์หลักเลยนะครับผมไม่มั่นใจว่าจะมี OIS กันสั่นมาหรือเปล่าในส่วนของรุ่น Redmi Note 13 4G แล้วก็รุ่น 5G นะฮะเลนส์ต่อมาเป็นเลนส์ Ultra Wide นะให้มาที่ 8 ล้านพิกเซล f 2.2 นะครับผมแล้วก็เลนส์สุดท้ายเป็นเลนส์ macro ให้มาที่ 2 ล้านพิกเซล f 2.4 นะฮะตัวนี้สามารถบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้สูงถึง 1080p 60 frame rate นะฮะการบันทึกวิดีโอนะฮะอาจจะสู้รุ่น Pro Plus ไม่ได้นะครับผมในส่วนของกล้องหน้านะครับผมให้มาที่ 16 ล้านพิกเซล f 2.4 นะฮะตัวนี้ก็สามารถที่จะบันทึกวิดีโอกล้องหน้าได้ที่ 1080p 60 frame rate เช่นกันนะครับผมในส่วนของการบันทึกวิดีโอนะครับผมคุณสมบัติของเขานะฮะอาจจะไม่สู้รุ่น Pro Plus แต่เรื่องของการถ่ายรูปถ่ายอะไรนะฮะก็ยังสามารถใช้งานได้ดีอยู่ในรุ่นนี้นะครับผมในส่วนของแจ็คหูฟัง 3.5 นะฮะก็รุ่นนี้ก็ยังคงมีมาให้นะฮะทั้งรุ่น 5G และก็รุ่น 4G นะครับผมแต่ในส่วนของเรื่องลำโพงนะฮะรุ่น 5G นะครับผมจะให้มาเป็นลำโพงเดี่ยวนะครับผมแต่ถ้าใครชอบลำโพงคู่นะครับผมอาจจะต้องไปรุ่น 4G นะฮะผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะว่าทั้ง2รุ่นนี้ทำไมถึงทำลำโพงไม่เหมือนกันจริงๆผมมองว่าน่าจะให้มันเป็นลำโพงคู่ทั้งคู่นะฮะมันจะได้เลือกง่ายขึ้นนะครับต่อมาในส่วนของแบตนะครับผมให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไวที่ 33 วัตต์ทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะฮะก็ให้มาที่ Wi-Fi 5 นะฮะทั้ง 2 รุ่นเช่นกัน ในส่วนของชนิดของแรมนะฮะให้มาเป็น LPDDR4X นะฮะแล้วก็ในส่วนของชนิดของ ROM นะฮะให้มาเป็น UFS 2.2 นะฮะรันด้วย Android 13 นะฮะครอบทับด้วย MIUI 14 นะฮะทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับผมในส่วนของสีก็มีให้เลือกด้วยกันถึง 3 สีด้วยกันนะครับผมตรงสีตรงนี้นะฮะอาจจะมีความแตกต่างกันนะฮะระหว่างรุ่น 4G กับรุ่น 5G นะฮะในส่วนของราคานะครับผม Redmi Note 13 5G นะฮะมาด้วยกัน 2 รุ่นนะฮะก็จะมีรุ่น RAM 8 ROM 256 เปิดราคามาที่ 7,999 บาท ในรุ่น RAM 12 ROM 512 นะฮะเปิดราคามาที่ 9,999 บาท ส่วนในรุ่น 4G นะฮะเปิดมาแค่รุ่นเดียวนะฮะก็จะมีรุ่น RAM 8 ROM 256 เปิดราคามาที่ 6,999 บาท ก็จบไปแล้วกับทั้ง 3 รุ่นที่ผมกล่าวมานะฮะสำหรับใครนะผมที่ชอบในเรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับผม Redmi Note 13 Series นะฮะก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมอาจจะมองว่าสเปคของเขานะฮะอาจจะยังไม่สุดมากนะแต่แลกมาด้วยกับคุณภาพในการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอในระดับราคาประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นการแลกที่ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับทีนี้ทั้ง 3 รุ่นที่ผมกล่าวมานะฮะเราจะเลือกตัวไหนดีนะฮะเรามาดูการใช้งานของเราก่อนนะครับผมว่าเราใช้งานอะไรประมาณไหนบ้างนะครับผมถ้าใช้งานโดยทั่วไปถ่ายรูปโดยทั่วไปนะครับผมไม่เน้นการ crop รูปไม่เน้นการขยายรูปมากนะถ่ายกลางวันเป็นสัดส่วนใหญ่อะไรประมาณนี้นะฮะสามารถเลือกรุ่นแบบ Redmi Note 13 ธรรมดา แบบ 5G หรือแบบ 4G ก็ได้นะครับผมเพราะว่าคุณภาพที่ค่อยมานะก็เพียงพอต่อการใช้งานในเรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแล้ว แต่ถ้าใครเน้นในเรื่องของการถ่ายรูปสามารถที่จะเอารูปนั้นนะมา crop ได้นะครับผมให้แบบคุณภาพของรูปนะฮะไม่ drop ไปมากนักแล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอได้แบบเดินแบบนิ่งๆนะครับผมแต่ตรงนี้อาจจะต้องมองรุ่น Redmi Note 13 Pro Plus นะฮะอันนี้ก็เป็นจุดแตกต่างในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับผมจะมีประโยชน์กับการตัดสินใจในเรื่องของการเลือกซื้อของเพื่อนได้นะครับผมใครแบบฟังแล้วนะฮะยังแยกไม่ออกว่าเราควรจะเลือกรุ่นไหนดีนะฮะสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะครับใต้คอมเมนต์ผมได้นะครับผมแล้วก็บอกความต้องการได้นะครับว่าต้องการเครื่องประมาณไหนใช้งานประมาณไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมอาจจะแนะนำได้นะฮะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ